สีสันแกงส้ม ดอกเมเปิลครั้งแรกพี่น้องคะตักข้าวมื้อนี้กินข้าวแลงเด้อไปหาหมอมานี่ ต้มแล้วเหลือหน่อยเดียวเห็นไหมเนี่ยจะต้องได้ไปเก็บอีกรอบไหมเนี่ยพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากินแกงส้มนะคะแกงส้ม จะหยิบให้ดูยังไงดี เมเปิลนะคะเป็นครั้งแรกเป็นดอกๆช่อๆ หอม นะคะ เอาแบบง่ายรสชาติบ้านเราเลยแซ่บๆเลย พี่น้อง เข้าท่าเข้าท่า ตะไคร้หั่นใส่เหลือแล้วก็ต้มด้วย หอม ตะไคร้มาจากบ้านเรานะฮะ รสชาติเข้าท่าเลย ใส่ทั้งหมดที่เก็บมาเมื่อวานเลยนะคะก็ไม่ได้มาเยอะเนาะ ก็ยุบ นัวเข้ากันเลยพี่น้อง แกงส้มเมเปิลเป็นครั้งแรกของยายจ๋า โอ้โหบอกเลยถ้าเป็นตอนกลางวันนะ วันนี้กินอาหารแรงก็ปลาออกไว้ ตอนที่ไลฟ์สด ยุ่งเลยไม่ได้แกงกลางวันนะคะ กลับมาแล้วจึงได้มาแกงเนาะ เข้าท่าเข้าท่า มะขามเปรี้ยวกำลังดี ชอบใครชอบมันเนาะแต่บอกเผ็ดนำหน้าเลย ปลาพูดถึงย่างก็อร่อยนะอันนี้ยายจ๋าล้างไม่มีกันคาวเนาะล้างน้ำเกลือ นะคะ ก็น้ำส้มสายชูนิดนึง แต่ถ้ามีเบกกิ้งโซดา ก็เอาเบกกิ้งโซดาล้างได้ ของยายจ๋าหมด ใช้น้ำเกลือกับน้ำส้มล้างปาก สองน้ำสามน้ำ ไปลองเด้อพี่น้องจ๋า เข้าท่าแซ่บ พอผ่านอาทิตย์หน้าก็ไม่ได้กินแล้วนะเขาก็บานแล้วนะคะ ต้องไปรอดูบางต้นก็ยังเพิ่งจะกำลังจะออก มันออกไล่ๆมันไม่ออกพร้อมกัน แต่ปัญหาคือ มันสูงเก็บยาก หัวป่า แซ่บพี่น้อง พูดถึงเปรียบเทียบเหมือนผักอะไร พูดไม่ถูกนะใส่แกงส้ม แต่อร่อย ได้นะคะ สารพัดเมนู เผ็ดเหงื่อแตก <coughs> กินเสร็จแล้วก็จะได้ไปหันหาผัวฝรั่ง ผัวฝรั่ง อาหารผัวฝรั่ง อาหารแบบนี้ลูกสาวไม่กินนะคะ ร้อนๆสุดใหม่ๆ พี่น้องเอ๋ย เผ็ดๆแซ่บๆส้มๆ ถึงน้ำปลาร้า เสียงเด็กมาแล้ว ไปส่งแม่ หาหมอ พาน้องไปเดินเล่นพักในเมืองว่างั้น วันนี้ยาดามานอนด้วยคอยดูนางจะกินข้าวไหมยังมากินที่นี่ มาดูกันนะเด็กไม่ยาก อะไรก็ทำให้กิน ได้นะคะ ฝรั่งรู้สึกจะกินสเต็กวันนี้ สเต็กเฟรนช์ฟราย แต่ก็หวังว่าเด็กๆมาทันนะคะสเต็กเฟรนช์ฟรายป๊าป๊าทำเองวันนี้ ทำเฟรนช์ฟรายทอดทำเองได้ หัวปลา มีแห้ง ปลานิลนะคะ นี่มัน ดูตาปลาพี่น้องจ๋า แซ่บ นี่จะเรียกปลาโคบ้าเนาะ เรียกปลานิลทะเลไหมอ่ะ ตัวดำๆหน่อย น้ำมูกไหลเลย ดำๆไม่ดูดนะคะ กินปลาเนาะไงก็ลุยมืออยู่ดี แซ่บพี่น้อง บอกปู่ไม่ต้องเข้ามา ฉันทำอาหารไทย เสร็จฉันกินก่อน แล้วยูค่อยเข้ามาฝรั่ง แซ่บพี่น้อง จุกสักยะจุกสิคะกินข้าวยำแรง ตอนนี้กี่โมงนะ6 โมง แซ่บอิ่มพี่น้องจ๋าแกงส้มก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนำเสนอ ของดอกเมเปิ้ลนะคะ ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้ว